สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นลาวพัฒนางวดวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ของวันนี้ค่ะ ให้วิ่งรูด ห้า และ หก ฟัน ห้า เจาะ สอง ตัว หกสาม หกสอง หกเก้า ห้าสอง ห้าเก้า เม็ดเดี่ยว ห้าแปด และ สี่ห้าแปด ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ ห้าห้า และ หกหก ค่ะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนา ให้วิ่งรูด ห้า และ หก ฟัน ห้า เจาะ สอง ตัว หกสาม หกสอง หกเก้า ห้าสอง ห้าเก้า เม็ดเดี่ยว ห้าแปด และ สี่ห้าแปด ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล ห้าห้า และ หกหก นะคะ แนวทางหวยจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ